ระหว่างจัดรายการวันนี้คุณผู้ชมทางบ้านช่วยเราจัดรายการได้ผ่านทางออนไลน์นะคะท่านเดินทางอยู่ที่จุดไหนหรือว่าสังเกตเห็นไม่ได้เดินทางไปข้ามจังหวัดหรอกแต่เห็นว่าเส้นทางระหว่างเมืองระหว่างจังหวัดจุดไหนติดก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ผ่านทาง Facebook Live YouTube และ TikTok นะคะนั่นเป็นภาพรวมบางส่วนสำหรับความพร้อมทางถนนเพื่อที่จะต้อนรับการกลับบ้านยาวๆสงกรานต์นี้ที่ผู้คนจะเดินทางหนาแน่นหน่วยงานภาครัฐเองก็มีความพยายามที่จะหามาตรการมาช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ลดอุบัติเหตุนะคะล่าสุดวันนี้เปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ หกแปด อย่างเป็นทางการแล้วค่ะภาครัฐล็อกเป้าลดเจ็บลดสูญเสียประสานทุกภาคส่วนเร่งรณรงค์การดื่มไม่ขับค่ะ เป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะคะช่วงสายวันนี้เองค่ะคุณผู้ชมคุณอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์ปี หกแปด เหมือนทุกปีนะคะเขาเปิดศูนย์นี้แต่ปีนี้ด้วยความที่รัฐบาลใหม่ก็เปลี่ยนคนนั่งหัวโต๊ะศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงสงกรานต์จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางค่ะในการบริหารจัดการอำนวยการติดตามแล้วก็สนับสนุนการปฏิบัติงานจากทุกภาคส่วนซึ่งปีนี้รัฐบาลมีเป้าหมายจะลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุทางถนนให้ได้มากที่สุดนะคะโดยป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุตั้งแต่ต้นทางโจทย์หลักก็คือการรณรงค์ให้ประชาชนตระหนักเรื่องอันตรายของการดื่มแล้วขับ
อืม
อืมก็ยึดหลักว่ารณรงค์เรื่องการดื่มแล้วต้องไม่ขับค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
รณรงค์ให้ผู้ที่สัญจรไปมาต้องไม่มีอาการมึนเมาอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญง่วงไม่ขับค่ะโดยจัดให้มีจุดพักหรือจุดจอดเพื่อสลับเปลี่ยนผู้ขับขี่ยานพาหนะให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดในการเดินทางค่ะ
มีอีกข้อสั่งการนะคะที่สำคัญจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็คือขอให้ทุกภาคส่วนค่ะมีการรณรงค์ในด้านต่างๆนะคะทั้งเรื่องการแพทย์ให้มีเครือข่ายในการส่งต่อผู้ป่วยหรือว่าผู้ได้รับบาดเจ็บให้เข้ารับการรักษาอย่างรวดเร็วให้มีโรงพยาบาลศูนย์ในเครือข่ายต่างๆที่สามารถประเมินอาการและสามารถส่งต่อให้ถึงมือของแพทย์ได้อย่างทันท่วงทีค่ะ นอกจากนี้ก็มีด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะที่มีการกำชับไม่ว่าจะเป็นสสจสถานบริการในสังกัดทั่วประเทศให้เตรียมความพร้อมในการดูแลนะคะสำหรับผู้ที่เจ็บป่วยผู้บาดเจ็บในช่วงสงกรานต์ปีหกแปดนี้ค่ะดูแลแบบเข้มๆมีเจ็ดมาตรการด้วยกันรวมทั้งมีการกำหนดเรื่องของเรื่องของค่าตอบแทนนะคะให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในช่วงวันหยุดด้วยค่ะ นายแพทย์วีรวุฒิอิ่มสำราญรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขระบุนะคะว่ากระทรวงสาธารณสุขจะมีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการค่ะเป็นการเตรียมความพร้อมดูแลผู้ป่วยและผู้บาดเจ็บที่เกิดจากอุบัติเหตุในช่วงสงกรานต์นี้นะคะมีทั้งหมดเจ็ดข้อสั่งการด้วยกันของกระทรวงค่ะ ข้อสั่งการแรกนะคะเป็นการเปิดศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงสงกรานต์ปี หกแปด ควบคุมเข้มข้น เจ็ด วันค่ะเชื่อมโยงกับศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในระดับจังหวัด และข้อที่สองก็คือการเตรียมความพร้อมรับอุบัติเหตุหมู่และเหตุฉุกเฉินที่สำคัญในพื้นที่ให้มีการจัดระบบการเฝ้าระวังเหตุการณ์รายงานข้อมูลตามเกณฑ์การรายงานเหตุการณ์สำคัญสำคัญและเรื่องฉุกเฉินในระดับกระทรวงค่ะ
ข้อสั่งการที่สามของกระทรวงสาธารณสุขค่ะให้เจ้าหน้าที่รายงานข้อมูลผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนผ่านระบบเฝ้าระวังของกระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็ให้มีการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือดของกลุ่มเป้าหมายรวมทั้งรายงานข้อมูลในระบบทุกกรณีค่ะ
อืม
มีการจัดทีมปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินทุกระดับให้เพียงพอโดยเน้นเข้าถึงจุดเกิดเหตุรวดเร็วภายใต้มาตรการความปลอดภัยของรถพยาบาลและผู้ปฏิบัติงานนะคะข้อสั่งการที่หกของสาธารณสุขก็คือให้เพิ่มอัตราค่าตอบแทนแก่เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในช่วงสงกรานต์ปีนี้ไม่เกินสองเท่าตามขั้นตอนตามกฎระเบียบข้อบังคับของกระทรวงเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานค่ะรวมถึงข้อสั่งการสุดท้ายทางเจ้ากระทรวงบอกขอให้ผู้บริหารคือบริหารระดับเช่นสสจจังหวัด
อืม ค่ะ
อยู่ในพื้นที่รอรับเผื่อว่ามีกรณีฉุกเฉินหรือว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะคะปีนี้หยุดยาวสงกรานต์ห้าวันค่ะแต่คุมเข้มเรื่องการขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุเข้มกันเจ็ดวันระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะคะขณะที่คณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนของรัฐสภามีการไปเสนออยากจะให้ขยายระยะเวลาติดตามเรื่องของเจ็ดวันอันตรายกลายเป็นสิบวันค่ะ ที่กำหนดเจ็ดวันอันตรายเจ็ดวันเหมือนเดิมก็คือศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนนะคะกำหนดช่วงรณรงค์อยู่ในวันที่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดอย่างที่เรารายงานกันไปและทางศูนย์อำนวยความปลอดภัยทางถนนเขาก็ขีดเส้นตั้งเป้าลดจำนวนผู้เสียชีวิตลง ห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วมียอดผู้เสียชีวิตช่วงสงกรานต์สองร้อยแปดสิบเจ็ดรายถ้าทำได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีนี้จะต้องไม่เกิน สองร้อยเจ็ดสิบสาม รายแต่ที่แน่ๆคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ
ส่วนปีนี้มีอีกความเคลื่อนไหวจากคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนของรัฐสภาก็ไปเสนอทางรัฐบาลบอกอยากให้ขยายระยะเวลาติดตามวันเดินทางอันตรายเป็นสิบวัน
อืม
อยากจะให้นับตั้งแต่วันนี้เลยคุณปวีณาวันที่สิบยาวไปจนถึงวันที่สิบเก้าเมษายนเป็นข้อเสนอให้นับก็คือหนึ่งวันก่อนที่จะมีการเดินทางกันหนาแน่น
ค่ะ อืม
และอีกสองวันท้ายเพื่อเก็บตกเนี่ยนะคะเป็นระยะเวลาที่ทางคณะกรรมการมองว่าครอบคลุมการเดินทางของประชาชนแต่เป้าหมายในการลดจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ยตัวเลขหลายๆองค์กรรวมถึงสภาเองมองเท่ากันคือ
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ทีนี้ถ้าเรามองสิบวัน ห้าเปอร์เซ็นต์ เดิมทีวันที่ สิบถึงสิบเก้า เมษายนปี หกเจ็ด มียอดผู้เสียชีวิต สี่ร้อยหก ราย ถ้าทำได้ตามเป้า สิบ วัน ปีนี้ก็น่าจะต้องไม่เกิน สามร้อยแปดสิบหก รายค่ะ
แน่นอนพอขีดเส้นแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการบ้านสำคัญนะคะและที่สำคัญเนี่ยทางคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกันและลดอุบัติเหตุเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนนของรัฐสภายังมีข้อเสนออีกด้วยที่จะให้รัฐบาลเข้มงวดเรื่องของมาตรการลดอุบัติเหตุทั้งการบังคับใช้กฎหมายเข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ให้เน้นมาตรการด้านกฎหมาย ควบคุมควบคุมพฤติกรรมเสี่ยงทั้งการไม่สวมหมวกนิรภัยการขับรถเร็วการดื่มแล้วขับโดยให้ใช้บทลงโทษสูงสุดกับคนที่ฝ่าฝืนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วสามเหตุผลเนี้ยคือเหตุผลหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในทุกช่วงเทศกาลใครฝ่าฝืนก็บังคับใช้กฎหมายด้วยการลงโทษขั้นสูงสุดจากนั้นให้ขยายผลการสอบสวนไปหาคนที่จำหน่ายสุราโดยเฉพาะคนที่จำหน่ายสุราให้กับกลุ่มเยาวชนแล้วก็เพิ่มอัตราโทษกรณีการขับรถเร็วการดื่มแล้วขับมาตรการด้านโครงสร้างพื้นฐานและยานพาหนะโดยเร่งแก้ไขจุดเสี่ยงอุบัติเหตุซ้ำซากซ่อมถนนชำรุดเพิ่มความปลอดภัยในจุดตัดทางรถไฟควบคู่กับการสุ่มตรวจรถโดยสารที่ใช้แก๊สหรือก๊าซเป็นเชื้อเพลิงตรวจสอบความพร้อมของคนขับรถโดยสารด้วยนะคะควบคู่กับมาตรการรถกู้ชีพฉุกเฉินก็ต้องพร้อมในช่วงเทศกาลแบบนี้ค่ะ
ก็จะเห็นว่าหลายมาตรการหน่วยงานภาครัฐก็คุมเข้มทำแล้วตามข้อเสนอของหลายฝ่ายที่ศึกษาเรื่องนี้นะคะแม้ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายหน่วยงานจะเข้มงวดเรื่องการเดินทางการป้องกันอุบัติเหตุแต่ก็มีนักวิชาการมองว่าที่ผ่านมาไทยต้องเข้มงวดกับปัญหาอุบัติเหตุทางถนนมากกว่านี้ทำให้ได้ทุกวันตลอด
อืม
สามร้อยหกสิบห้า วันเพราะที่ผ่านมาคนไทยต้องใช้คำว่าเราล้มเหลวจากการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนนะคะและยังลดจำนวนได้ไม่ถึงเป้าแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนต่อปีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนเลยนะคะถ้าจะลดครึ่งหนึ่งทำไม่ได้
ค่ะ